วันนี้ครัวบ้านนอกคนบ้านๆมีเมนูเด็ดๆมาฝากกับท่านผู้ชมอีกแล้วครับ เดี๋ยววันนี้ครับเราจะมาทำหมูสับผัดพริกแห้งมะเขือเปราะใส่ใบโหระพาด้วยนะครับ เมนูนี้เด็ดแน่นอนห้ามพลาดนะครับ รสชาติเนี่ยเข้มข้นข้าวเกลี้ยงหม้ออีกเหมือนเคยนะครับผมทำง่าย วัตถุดิบก็น้อยไม่ยุ่งยากอะไรเลยครับทำออกมาก็จะสีสันสวยหอมน่าทานสุดๆไปเลยครับผมเดี๋ยวเราไปทำพร้อมๆกันเลยครับ อันดับแรกเลยครับเราจะนำเกลือป่นประมาณหนึ่งช้อนละลายในน้ำประมาณครึ่งลิตรหรือหนึ่งลิตรก็ได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะหั่นมะเขือลงไปแช่เพื่อไม่ให้มะเขือนั้นดำนั่นเองนะครับผม จากนั้นก็ให้ใส่น้ำส้มสายชูลงไปสักหนึ่งช้อนนะครับจะช่วยให้มะเขือนั้นขาวสวยนะครับ คนให้เข้ากันนะครับผมเดี๋ยวเราจะทำการหั่นมะเขือลงไปแช่ได้เลยนะครับ จากนั้นก็ลงมือหั่นมะเขือเปราะเป็นสี่ส่วนแบบนี้นะครับลงแช่ได้เลยครับ หั่นมะเขือเปราะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็แช่เอาไว้สักพักหนึ่งนะครับก่อนจะนำไปผัดเนี่ยเราก็ล้างน้ำให้สะอาดสัก หนึ่งถึงสอง น้ำให้เรียบร้อยก่อนนะครับ จากนั้นเราก็มาตำกระเทียมกับพริกกันก่อนครับกระเทียมใช้หนึ่งหัวใหญ่ครับแล้วก็พริกแห้งประมาณยี่สิบเม็ดครับถ้าใครชอบเผ็ดน้อยก็ลดลงได้ตามความชอบของเราครับ เอาละครับคราวนี้ก็มาลงมือผัดกันได้เลยครับน้ำมันพืชนิดหน่อยครับจากนั้นก็ใส่พริกกับกระเทียมที่เราตำรวมกัน ลงมาผัดให้หอมก่อนนะครับผม ผัดจนพริกกับกระเทียมหอมนะครับจากนั้นก็ใส่เนื้อหมูสับลงไปได้เลยครับหมูสับเนี่ยผมใช้ประมาณสามร้อยกรัมนะครับใครชอบมากกว่านี้ก็ตามความชอบของเราได้เลยนะครับ จากนั้นก็ให้ใส่น้ำเปล่าลงไปได้เลยครับก็กะให้พอดีกับมะเขือของเรานะครับถ้าใส่น้อยเกินไปมะเขืออาจจะไม่สุกได้นะครับก็กะว่าเดี๋ยวพอเวลาเราผัดเสร็จแล้วเนี่ยน้ำจะเหลือคลุกคลิกกำลังพอดีนะครับแต่ถ้าน้ำน้อยเกินไปเนี่ยเราก็เพิ่มเติมได้ทีหลังเหมือนกันนะครับ จากนั้นก็มาดูเครื่องปรุงกันบ้างครับก็จะมีน้ำมันหอยประมาณ หนึ่งถึงสอง ช้อนนะครับผม ตามด้วยซีอิ๊วขาวครับประมาณหนึ่งช้อนครับ น้ำปลาใส่นิดหน่อยพอนะครับผมครึ่งช้อนก็พอครับ อาหารประเภทผัดเนี่ยเราจะไม่เน้นเค็มมากนะครับเวลาเราทานเหลือกินเหลือเนี่ย เรานำมาอุ่นจะได้ไม่เค็มเกินไปนะครับ ถ้าเกิดชอบสีออกเข้มหน่อยก็ใส่ซีอิ๊วดำหวานลงไปสักหนึ่งช้อนครับสีจะได้เข้มน่าทานครับ ซีอิ๊วดำหวานเนี่ยจะออกหวานหวานไม่เค็มนะครับ ตัดหวานด้วยน้ำตาลทรายขาวสักครึ่งช้อนนะครับผมเป็นคนติดหวานนิดหนึ่งก็ใส่ครึ่งช้อนแต่ถ้าใครไม่ชอบหวานเนี่ยก็ลดลงได้ตามความชอบครับ ใส่ผงชูรสลงไปครึ่งช้อนชานะครับผมขอนิดนึงนะครับใครไม่ทานเนี่ยก็ ไม่ต้องใส่ได้นะครับผม ปรุงรสชาติเข้มข้นได้ที่แล้วก็ใส่มะเขือเปราะลงไปได้เลยครับมะเขือเปราะที่เราใช้ในวันนี้ประมาณสองร้อยกรัมนะครับผมใครชอบมากใส่มากได้ตามความชอบนะครับ ก่อนจะนำมาใส่เนี่ยครับก็ ล้างน้ำให้สะอาดก่อนนะครับหลังจากที่เราแช่ในน้ำเกลือกับน้ำส้มนะครับ ล้างสักสองน้ำให้สะอาด ก็จะออกมาขาวน่าทานแบบนี้นะครับสำหรับมะเขือเปราะนะครับผม เวลาที่เราใส่มะเขือเปราะลงไปน้ำต้องเดือดไฟเนี่ยเร่งนิดนึงนะครับแล้วก็คนให้มะเขือเนี่ยถูกความร้อนถูกน้ำซอสผัดให้ทั่วถึงเสมอกันนะครับ จะได้ไม่มีส่วนไหนที่ดำนะครับผม ใส่มะเขือเปราะลงไปผัดแล้วก็ใช้เวลาผัดไม่นานนะครับแค่ให้มะเขือเปราะสุกก็เป็นอันว่าใช้ได้นะครับก็ใส่ใบโหระพาลงไปได้เลยนะครับผมใส่มากหอมมากครับ จากนั้นก็ใส่เป็นพริกนะครับพริกซอยนะครับสีเขียวสีแดงก็ได้ครับชอบสีไหนก็ใส่ได้ตามความชอบนะครับอันนี้เป็นพริก ชี้ฟ้าเขียวนะครับผม ส่วนตัวชอบเป็นพริกเขียวนะครับสีเขียวเวลาทานแล้วอร่อยดีนะครับผมใครชอบสีแดงก็ใส่สีแดงได้นะครับ เอาละครับแค่นี้ก็เสร็จได้ทานแล้วนะครับใช้เวลาผัดไม่นานแป๊บเดียวเองนะครับผมหมูสับผัดพริกแห้งมะเขือเปราะใบโหระพานะครับ ผัดเสร็จแล้วก็หน้าตาดูเอานะครับสีสันสวยน่าทานสุดๆเลยครับกลิ่นเนี่ยหอมมากๆนะครับผมสังเกตดูที่มะเขือเปราะนะครับผมก็สีสันเนี่ยเขียวสดใสไม่ดำด้วยนะครับกรุบกรอบกำลังพอดีนะครับแบบนี้ครับ จะทานกับข้าวสวยร้อนๆหรือว่าราดบนข้าวสวยเลยก็สุดยอดไปเลยนะครับผม อือหือหอมมากๆเลยครับ ตอนแรกผมก็กะว่าจะผัดไม่เยอะนะครับ หมูประมาณ สามขีดนะครับ ผักด้วยอะไรด้วย เวลาผัดรวมกันเสร็จแล้วก็ตักได้ชามโตๆแบบนี้เลยนะครับผม มาครับ มาทานพร้อมๆกันนะครับ มาทานด้วยกันครับ ตักใส่จานสวยๆแบบร้อนๆเลยครับผม พดข้าวมาเตรียมรอได้เลยครับ จานเดียวเนี่ยคงไม่พอนะครับ ก็คงต้อง ยกหม้อมาทั้งหม้อแน่นอนนะครับผม ก็กับข้าวของผมเนี่ยต้องยกหม้อมาทั้งหม้อนะครับ เพราะว่าน่าทานนะครับ ชวนทานมากๆเลยนะครับผม ก็ใครชอบเมนูง่ายๆ เมนูนี้ก็ลองไปทำทานดูได้นะครับ คิดว่าหลายท่านเนี่ยก็น่าจะชอบนะครับ แล้วก็ทำง่ายด้วย วัตถุดิบก็น้อยไม่ยุ่งยาก ใครที่ทำกับข้าวไม่ค่อยเก่งนะครับ ก็เมนูนี้เหมาะมากๆนะครับ ทำออกมาแล้วน่าทาน แล้วก็รสชาติเนี่ยเข้มข้นนะครับ รสชาติเนี่ยปรุงได้ตามความชอบของเราได้เลยนะครับผม ถ้าชอบรสไหนเป็นพิเศษก็เพิ่มเติมเอาได้นะครับ วันนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับผม โชคดีมีความสุขนะครับทุกท่าน พบกันใหม่ในครั้งต่อไป ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการรับชมนะครับผม สวัสดีครับ